เจนจะมาทำนายดวงชะตานะคะให้กับผู้ที่เกิดทั้ง 7 วันประจำวันศุกร์ที่ 27 พฤษภาคมนะคะดวงของผู้ที่เกิดทั้ง 7 วันนั้นเป็นอย่างไรบ้างติดตามรับชมได้เลยค่ะดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันจันทร์ประจำวันศุกร์ที่ 27 พฤษภาคมนะคะยังคงมีปัญหานะคะไม่สบายใจเครียดเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเรื่องการงานและแน่นอนค่ะผู้ที่เกิดวันจันทร์นั้นอาจจะมีการไม่ค่อยสบายอกสบายใจเหมือนกับว่าอยากจะเดินทางไปไหนอยากจะทำอะไรยังมีความลังเลเกิดขึ้นนะคะในชีวิตของคุณนั่นเองในเรื่องการเงินค่ะผู้ที่เกิดวันจันทร์นั้นหายใจไม่ทั่วท้องค่ะการเงินมีการติดขัดนะคะรวมถึงนะคะเงินนั้นอาจจะมีนะคะ ข้อผิดพลาดนะคะเกิดขึ้นได้ในดวงชะตาของคุณนั่นเองนะคะดังนั้นอย่าคาดหวังเยอะนะคะสำหรับผู้ที่เกิดในวันจันทร์และสำหรับในเรื่องของความรักผู้ที่เกิดในวันจันทร์นั้นสดใสค่ะคนรักเอาอกเอาใจดีนะคะเพียงแต่ว่าก็อาจจะมีในเรื่องของความไม่ไว้ใจกันอยู่หรืออาจจะมีเรื่องบางเรื่องที่ติดอกติดใจผู้ที่เกิดวันจันทร์นะพยายามเคลียร์ออกจากใจให้หมดและชีวิตรักของคุณนั้นจะมีความสุขค่ะต่อมาดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันอังคารประจำวันศุกร์ที่ 27 พฤษภาคมนะคะเรียกได้ว่าพูดดีเป็นศรีแก่ปากค่ะถ้าสมมุติว่าคุณพูดคุณเจรจานะคะไม่ว่าคุณจะทำงานเกี่ยวข้อง กับในเรื่องของการค้าขายการใช้คำพูดการติดต่อสื่อสารถ้าพูดดีพูดเพราะพูดเอาใจนะคะหรือพูดตรงจังหวะนะคะเข้าจังหวะดีๆคุณก็จะได้โอกาสที่คุณคาดไม่ถึงแต่ตรงกันข้ามค่ะถ้าผู้ที่เกิดวันอังคารนั้นเร่งจังหวะมากเกินไปเราพูดโดยไม่คิดนะคะก็จะเกิดนะคะสิ่งที่ไม่ดีนะคะในเรื่องของงานของคุณได้และเช่นเดียวกันนะคะการเงินและความรักของผู้ที่เกิดวันอังคารยังไม่ค่อยโดดเด่น ใครนะคะที่คิดจะลงทุนซื้อของใหญ่นะในวันศุกร์ที่ 27 พฤษภาคมเลื่อนออกไปก่อนนะคะจังหวะในเรื่องของการเงินยังไม่มาหรือใครนะคะที่อยากจะซื้อหาโชคลาภนะคะก็อย่าเพิ่งไปซื้อในวันศุกร์ที่ 27 พฤษภาคมนะคะไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่ความรักก็เช่นเดียวกันยังมีนะคะอะไรบางอย่างที่ยังดูวุ่นวายในความรักอาจจะมีในเรื่องของความวุ่นวายทางอารมณ์เกิดขึ้นนั่นเองต่อมานะคะดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันพุธประจำวันศุกร์ที่ 27 พฤษภาคมนะคะมีโชคช่วยค่ะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะก็จะมอบโอกาสที่ดีมาให้โดยเฉพาะโอกาสนะคะในเรื่องของการงานและที่สำคัญนะคะอยากให้ผู้ที่เกิดวันพุธนั้นนะคะพยายามนะคะที่จะมีความละเอียดถี่ถ้วนนะเพราะว่าโอกาสในเรื่องของการงานมาแล้วแต่ผู้ที่เกิดวันพุธเนี่ยนะคะพื้นฐานในจิตใจจะเป็นคนที่ใจร้อนสักนิดหนึ่งนะพออะไรมาเนี่ยฟังยังไม่ทันครบเลยพุ่งตัวออกไปแล้วนะคะก็อาจจะไปนะคะผิดสถานที่ได้นะคะหรือได้รับข้อมูลไม่ครบถ้วนได้และในเรื่องของการเงินและความรักยังได้อยู่ค่ะยังอยู่ในลักษณะทรงตัว มีนะคะรายรับเข้ามาเพิ่มมากขึ้นและที่สำคัญความรักก็สดใสดีค่ะต่อมาดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันพฤหัสประจำวันศุกร์ที่ 27 พฤษภาคมนะคะจะเกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะในเรื่องของการงานอาจจะมีการใช้ความคิดสร้างสรรค์มากขึ้น มีไอเดียดีๆไอเดียแปลกใหม่นะคะที่สามารถนำมาใช้กับงานนะคะและที่สำคัญไอเดียนี้ยังต่อยอดไปยังอนาคตด้วยการเงินไหลเวียนคล่องตัวดีค่ะมีนะคะเงินรับเข้ามาอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันก็อาจจะมีรายจ่ายอย่างต่อเนื่องแต่ผู้ที่เกิดนะคะในวันพฤหัสนั้นสามารถที่จะควบคุมรายรับรายจ่ายได้ดีความรักก็เช่นเดียวกันถ้าไปแอบชอบใครแอบรักใครนะดูเหมือนคนคนนั้นจะเล่นด้วยหรือคนคนนั้นก็อาจจะนะคะทำให้คุณนั้นรู้สึกนะคะหัวใจนั้นชุ่มชวยนะคะหรือว่ามีความสุขมากขึ้นนั่นเองต่อมาดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันศุกร์ประจำวันศุกร์ที่ 27 พฤษภาคมนะถึงแม้ว่าชีวิตของคุณนั้นจะดีดีค่ะทำอะไรก็ดูเหมือนกับว่าเข้าที่เข้าทางแต่ต้องระวังในเรื่องของคำพูดอาจจะมีคนเอาคำพูดที่คุณพูดผิดพลาดไปหรือที่คุณเอาคำพูดนะคะที่คุณนั้นติฉินนินทาไปนะคะเปิดโปงนะเขาเรียกว่าผู้ที่เกิดวันศุกร์เนี่ยจะมีโอกาสเดือดร้อนเพราะคำพูดทั้งในเรื่องของการงานการเงินครอบครัวนะแล้วก็ระวังสุขภาพของคนในครอบครัวด้วยอาจจะมีนะคะป่วยไม่สบายหรือนะคะอาจจะมีนะคะทำให้ผู้ที่เกิดวันศุกร์นั้นเครียดได้ความรักนะคะคนโสดที่เกิดในวันศุกร์ยังดูวุ่นวายใจอยู่ค่ะเลือกไม่ถูกนะเยอะจัดและที่สำคัญลดสเปคลงสักนิดนึงคุณจะได้เจอคู่แท้ค่ะต่อมาดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันเสาร์ประจำวันศุกร์ที่ 27 พฤษภาคมนะคะเป็นช่วงเวลาหรือเป็นวันที่ค่อนข้างชิลๆค่ะไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่นะคะดูจะอารมณ์ดีเป็นพิเศษนะคะตื่นเช้ามานะจะนะคะแต่งหน้าทำผมแต่งตัวก็ดูเข้าที่เข้าทางไปหมดนะคะดูแบบสดใสร่าเริงไปหมดการเงินก็เช่นเดียวกันค่ะคุณก็พยายามที่จะลืมๆนะหรือไม่คิดเกี่ยวข้องกับรายจ่ายหรืออะไรก็ตามที่เพิ่งไปช้อปปิ้งมานะคะก็พยายามจะหลงๆลืมๆไปก็ถือว่าเป็นการสร้างความสุขให้กับชีวิตแต่นะคะในเรื่องของคนในครอบครัวนะไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องนะคะหรือคนในครอบครัวพยายามมีนะคะปฏิสัมพันธ์ต่อการพูดคุยกันบ้างถามไถ่กันบ้างนะชีวิตครอบครัวและชีวิตรักก็จะมีความสุขนั่นเองต่อมาดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์ค่ะประจำวันศุกร์ที่ 27 พฤษภาคม จะมีโอกาสได้เดินทางนะคะการเดินทางคุณนั้นจะนำพาโอกาสนะคะเรื่องน่ายินดีมาให้และที่สำคัญนะคะอะไรต่างๆที่ไม่เคยแน่นอนคิดว่าไม่ได้แน่ๆปรากฏว่าได้แน่นอนนะคะอาจจะเป็นทั้งข่าวดีและข่าวร้ายดังนั้นก็อยากให้ผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์นั้นคิดอะไรเป็นกลางๆไว้เรื่องการเงินนะคะเรียกได้ว่าต้องจ่ายจนหมดกระเป๋าก่อนถึงจะมีเงินนะคะเข้ามาเติมดังนั้นใครที่เกิดวันอาทิตย์แล้วบอกว่าโอ๊ยอาจารย์ช่วงนี้เงินขาดมือนะอาจจะต้องนะคะ พยายามนะคะที่จะปล่อยให้มันหมดกระเป๋าไปก่อนและเดี๋ยวมันจะมีโอกาสที่ดี กลับมานั่นเองนะคะ ในเรื่องของความรักเช่นเดียวกันค่ะ คนรักช่วงนี้นะคะ งอนเป็นพิเศษนะ พูดอะไรก็ตามเนี่ยมักจะเหมือนกับว่ามีอะไรนะคะ ที่อาจจะเป็นการประชดอาจจะทำให้คุณนั้นรู้สึกไม่สบายใจได้นั่นเองค่ะ และนี่คือการทำนายดวงชะตาประจำวันศุกร์ที่ 27 พฤษภาคมค่ะ ให้กับผู้ที่เกิดทั้ง 7 วันค่ะ